สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสองนะครับ พระพรจากมานาประจำวันที่ได้นำตอนพระคัมภีร์จากคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันนะครับมาอ่านด้วยกัน แล้วใช้สี่คำถามเพื่อคิดพิจารณาและมาแบ่งปันข้อคิดที่ได้รับนะครับ ผมอยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนได้ใช้เวลากับพระคัมภีร์นะครับอย่าเพียงแต่อ่านคู่มือ อย่าเพียงแต่ฟังเท่านั้นนะครับ แต่ใช้เวลากับพระคำของพระเจ้าเพื่อที่จะสังเกตเพื่อที่จะบันทึกนะครับว่าพระเจ้าตรัสหรือสอนอะไรกับเราบ้าง วันนี้มานาประจำวันได้หยิบตอนหนึ่งนะครับจากมัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สามสิบเอ็ด ถึงข้อ สี่สิบ นะครับ นี่เป็นโค้งสุดท้ายของพันธกิจของพระเยซูนะครับพระเยซูกำลังจะ มุ่งหน้าไปที่เยรูซาเล็มแล้วก็จะถูกอายัดไว้แล้วก็จะถูก ตรึงตายที่ไม้กางเขนนะครับพระเยซูจึงเผยพระวจนะแล้วก็พูดถึงอนาคต หลายอย่างให้กับสาวกนะครับเราลองมาอ่านตอนนี้ด้วยกัน มัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สามสิบเอ็ด ถึงข้อ สี่สิบ เมื่อบุตรมนุษย์ทรงพระสิริเสด็จมากับหมู่ทูตสวรรค์ เมื่อนั้นพระองค์จะประทับบนพระที่นั่งอันรุ่งเรืองของพระองค์ <coughs> บรรดาประชาชาติต่างๆจะประชุมพร้อมกันต่อพระพักตร์พระองค์ และพระองค์จะทรงแยกมนุษย์ทั้งหลายออกเป็นสองพวก เหมือนอย่างผู้เลี้ยงแกะจะแยกแกะออกจากแพะ ส่วนฝูงแกะนั้น จะทรงจัดให้อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ แต่ฝูงแพะนั้นจะทรงจัดให้อยู่เบื้องซ้ายขณะนั้น พระมหากษัตริย์จะตรัสแก่บรรดาผู้ที่อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ว่า ท่านทั้งหลายที่ได้รับพระพรจากพระบิดาของเรา จงมารับเอาราชอาณาจักรซึ่งได้ตระเตรียมไว้สำหรับท่านทั้งหลายตั้งแต่เริ่มแรกสร้างโลก เพราะว่าเมื่อเราหิวท่านทั้งหลายได้จัดหาให้เรากิน เรากระหายน้ำท่านก็ให้เราดื่ม เราเป็นแขกแปลกหน้าท่านก็ได้ต้อนรับเราไว้ เราเปลือยกายท่านก็ได้ให้เสื้อผ้าเรานุ่งห่ม เมื่อเราเจ็บป่วยท่านก็ได้มาเยี่ยมเอาใจใส่เรา เมื่อเราจำต้องอยู่ในพันธนาการท่านก็ได้มาเยี่ยมเรา เวลานั้นบรรดาผู้ชอบธรรมจะกราบทูลว่า พระองค์เจ้าข้าที่ข้าพระองค์เห็นพระองค์ทรงหิวหรือทรงกระหายน้ำ และได้จัดมาถวายแด่พระองค์แต่เมื่อไหร่ ที่ข้าพระองค์ได้เห็นพระองค์ทรงเป็นแขกแปลกหน้า และได้ต้อนรับไว้หรือเปลือยพระกายและได้สวมฉลองพระองค์ให้แต่เมื่อไหร่ ที่ข้าพระองค์เห็นพระองค์ประชวรหรือจำต้องอยู่ในพันธนาการ และได้มาเฝ้าพระองค์นั้นแต่เมื่อไหร่ แล้วพระมหากษัตริย์จะตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าซึ่งท่านได้กระทำแก่คนใดคนหนึ่งในพวกพี่น้องของเรานี้ ถึงแม้จะต่ำต้อยเพียงไรก็เหมือนได้กระทำแก่เราด้วย ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ทุกสิ่งที่เราทำจะไม่สูญเปล่าแน่นอน ไม่ว่าเราทำสิ่งเล็กน้อยเพื่อใครก็ตามนะครับพระเจ้าทรงบันทึกไว้ และพระเจ้าไม่หลงลืมแน่นอนนะครับ เราใช้สี่คำถามประจำของเราคิดพิจารณาด้วยกันว่าวันนี้พระคัมภีร์สอนเราอะไรบ้างนะครับ ถามข้อแรกคือจากตอนนี้ มีข้อประทับใจอย่างไรบ้างนะครับมีข้อไหนไหมที่แตะใจเรา มีข้อไหนไหมที่กำลังสะกิดใจเรานะครับ มีข้อไหนไหมที่เราอยากเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ เป็นข้อสงสัยว่านี่หมายถึงอะไรนะครับ พี่น้องลองบันทึกนะครับอย่าปล่อยให้ผ่านไป เพราะว่าทุกสิ่งที่บันทึกผมมั่นใจและยืนยันได้นะครับว่าเมื่อย้อนกลับมาอ่าน พี่น้องจะเห็นพัฒนาการการเติบโต เห็นความสัมพันธ์ที่มีกับพระเจ้าอย่างรากลึกขึ้นทุกวันนะครับ สำหรับผมเองวันนี้เป็นสิ่งที่ไฮไลท์ไว้นะครับ ว่าหลายคนเนี่ย รวมทั้งตอนเด็กๆด้วยนะครับที่เหมือนตามพ่อแม่ใช่ไหมในความเชื่อยังไม่ได้มีความมั่นใจในพระเยซูหรือการติดตามพระองค์ด้วยตัวเองนะครับ เราก็จะกลัวใช่ไหมครับ ว่าตกลงเราเป็นคนหนึ่งไหมที่พระเจ้าเลือก เราจะถูกแยกแยะผิดไหม อย่างผู้เลี้ยงแกะจะแยกแกะออกจากแพะเนี่ยเราจะตกหล่นไปไหม พระคัมภีร์ยืนยันนะครับว่าผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซู เราไม่ต้องกลัวนะครับที่จะตกขบวน หรือเป็นรายชื่อที่ตกหล่นนะครับ เพราะพระองค์ทรงรู้จักท่านนะครับ พระเจ้าทรงรู้จักเรา คำนี้ยืนยันนะครับ ถ้าพระเจ้าบอกว่าพระองค์ตระเตรียมไว้สำหรับท่านทั้งหลายตั้งแต่เริ่มแรกสร้างโลก พระเจ้ารู้จักเราดีนะครับว่าพระองค์กำลังทำอะไรอยู่ อย่างที่สองนะครับที่ผมประทับใจมาจากตอนปลายนี้นะครับซึ่งท่านได้กระทำแก่คนใดคนหนึ่งในพวกพี่น้องของเรา แม้จะต่ำต้อยเพียงไรเหมือนได้ทำแก่เราด้วย ชีวิตที่ได้รับพระคุณนะครับของพระเยซู ชีวิตที่เป็นเหมือนพระเยซูคือเป็นคริสเตียนเนี่ย มันไม่มีทางเก็บไว้คนเดียวได้นะครับมันต้องสำแดงออกผ่านทางความรักที่เรามีให้คนอื่น มีการแสดงพระคุณต่อคนอื่นนะครับให้อภัยให้โอกาส ยอมรักคนอื่นทั้งท่านที่เขาไม่น่ารัก รวมทั้งมีความเมตตาให้กับผู้อื่นด้วยนะครับ อย่าให้เรามีชีวิตโดยมีความขมขื่นหรือความโกรธแค้นเคืองอยู่ในชีวิตแต่ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับเมื่อเราได้รับพระคุณมากแล้ว เราจึงยอมให้อภัยคนอื่นได้เพราะว่าเรื่องเล็กน้อยมากที่คนอื่นทำผิดกับเรา เมื่อเทียบกับสิ่งที่เราละเมิดหรือฝ่าฝืนน้ำพระทัยของพระเจ้า พี่น้องประทับใจข้อไหนนะครับหรืออยากเข้าใจข้อไหนเพิ่มเติมลองแบ่งปันกันดูได้นะครับ คำถามข้อที่สองคือ จากพระคัมภีร์วันนี้เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับ แน่นอนนะครับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่ล่วงรู้อนาคตและบอกล่วงหน้านะครับว่าพระองค์จะทำสิ่งใด และบอกด้วยบอกว่าพระองค์เอง จะเสด็จกลับมา ในฐานะผู้พิพากษานะครับไม่ใช่ เหมือนคนที่ถูกจับกุมถูกโบยตีถูกนำไปต่อหน้าปีลาตหรือผู้ครองต่างๆเราอาจจะรู้สึกว่านะครับทำไมพระเยซูกลับมาช้าเหลือเกิน ทำไมเราถึงเจอความทุกข์ยากลำบาก แต่แน่นอนนะครับพระองค์ไม่เคยมาสาย เวลาของพระเจ้าเป็นเวลาที่ดีพร้อมเสมอนะครับ ลักษณะอย่างที่สองที่เห็นนะครับคือ ในการเสด็จกลับมาสิทธิอำนาจทั้งสิ้นอยู่กับพระเยซูนะครับเหมือนกับพระคัมภีร์ที่ พระเยซูฝากฝังกับสาวกไว้ตอนที่ถูกรับขึ้นไปต่อหน้าต่อตาพวกเขา บอกว่าฤทธานุภาพ ทั้งสิ้นนะครับเป็นของพระองค์แล้วและมอบไว้กับเราแล้ว นั่นหมายความว่า เรา สามารถนะครับในระดับหนึ่งที่จะ ดูว่าเราจะอยู่ฝั่งที่เป็นฝั่งที่ได้รับพระพร หรือฝั่งที่ได้รับการพิพากษา ถามง่ายๆเลยครับถ้าพระเยซูกลับมาวันนี้วินาทีนี้ พี่น้องพร้อมหรือยังพี่น้องอยู่ฝ่ายที่ยินดีต้อนรับพระเยซูหรือเป็นฝ่ายที่ต้องหลบซ่อนหลบหนีอะไรบางอย่าง เราขณะที่ยังมีเวลาขณะที่ยังมีชีวิตผมว่านี่เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องคิดพิจารณาให้ชัดเจนนะครับให้มีความมั่นใจ ในความเชื่อที่เรามีว่าเป็นความเชื่อที่ไว้วางใจในพระเยซูที่เรารู้จักหรือยัง คำถามข้อที่สามนะครับคือ จากพระคัมภีร์วันนี้ เราเห็นลักษณะของมนุษย์อย่างไรบ้างนะครับ แม้ว่าเป็นคำพยากรณ์มันก็พูดถึงอนาคตนะครับ เราเห็นว่า วันหนึ่ง ไม่ว่าเราจะปกปิดชีวิต นะครับซ่อนเราจะเก่งขนาดไหนก็ตามนะครับทุกคน ต้องรับผิดชอบชีวิต แล้วก็การตัดสินใจทุกอย่างของเรา ทุกอย่างที่เราคิดทุกอย่างที่เราทำนะครับ วันหนึ่งจะต้องรายงานตัวกับพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตนั้น และพระเจ้าให้เราได้มีโอกาสใช้ชีวิตนั้นเพื่อถวายเกียรติพระเจ้านะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่า จะมีบางคนเล็ดลอดไป แล้วเขาจะไม่ได้สิ่งที่เขาสมควรได้รับ การที่เราไม่ได้สิ่งที่สมควรได้รับนะครับ ตัวเราเองด้วยนั่นถือว่าเราได้รับพระคุณใช่ไหมครับเราจึงไม่น่าจะ กีดกันหรือไม่น่าจะตัดโอกาสคนอื่น ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ แม้แต่คนที่ไม่น่ารักที่สุดแม้แต่คนที่ชั่วช้าที่สุด ให้เราเห็นนะครับ วันนั้นผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นคนมากมายที่ แม้ว่าเขาเป็นคนชั่วช้ามาก่อนแต่เมื่อเขาวางใจเขากลับใจในพระเยซู เขาได้มีชีวิตใหม่แล้วเขาได้รับพระคุณอันอัศจรรย์ของพระเจ้า อย่างที่สองนะครับ อย่างที่บอกไปว่า เราที่เป็นมนุษย์กันเองนะครับ เราแยกแยะกันและกันไม่ได้ทั้งหมดนะครับ หลายคนเป็นผู้รับใช้พระเจ้า ล้มลงในบาป หลายคนดูเหมือนว่ารับใช้พระเจ้า แต่มีเจตนารมณ์อะไรเราก็ไม่เห็นนะครับ มีพี่น้องมากมายใช่ไหมที่ดูเหมือนว่าไม่ได้ทำสิ่งใดเลย แท้จริงแล้วก็อาจจะเป็นเหมือนทูตสวรรค์ที่คอย ติดตามและ คอยเก็บกวาดคอยดูแลทุกคนอยู่เบื้องหลังก็ได้ เราไม่มีทางมองเห็นทั้งหมดนะครับ แต่ข่าวดีคือพระเจ้าทรงรู้จักทุกคน ทุกการกระทำของเราและเจตนาเบื้องหลังสิ่งเหล่านั้นด้วยนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ เป็นสิ่งที่พระเยซูพูดถึงนะครับ มีพันธกิจมากมายที่เราต้องทำ แล้วเราเห็นว่าคริสเตียนเก่งมากในเรื่องเหล่านี้นะครับ มีหลายพันธกิจเลย พันธกิจที่เลี้ยงดูคนด้วยอาหารนะครับ พันธกิจที่ดูแลไม่ใช่แค่อาหารน้ำ ต้อนรับ คนยากไร้คนไร้บ้านใช่ไหมครับ คนที่เปลือยกายเรามีเสื้อผ้าให้นุ่งห่ม เราเยี่ยมคนในโรงพยาบาล นะครับ เราไปเยี่ยมคนที่อยู่ในคุกหรือกำลังถูกคุมขังอยู่ เห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้เป็นพันธกิจที่คริสเตียนทำอยู่แล้ว และแน่นอนว่ามี พันธกิจหรือโครงการของคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าทำอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่ดีแล้ว พระเจ้าทรงให้หัวใจแห่งความเมตตาแก่ทุกคนนะครับ การที่เรามีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี้ผมเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งใน พระลักษณะที่ สำแดงให้เห็นในชีวิตของมนุษย์นะครับ แต่สำหรับเราที่เป็นคริสเตียน ชีวิตใหม่ที่เรามีในพระเยซูนะครับ เราอย่ามองว่าเป็นแค่ด้านจิตวิญญาณ เป็นแค่สิ่งที่เราเก็บไว้อยู่ภายใน แต่สิ่งเหล่านี้พระเยซูกำลังบอกว่า เราต้องสำแดงความรักออกมาเป็นรูปธรรม ต่อเพื่อนบ้านของเราด้วยนะใครเป็นเพื่อนบ้านนะครับ ทุกคนที่อยู่รอบตัวเรา คนในครอบครัวเรา คนในคริสตจักรเรา คนในชุมชนของเรา ถ้าพี่น้องไม่เคยมีโอกาส ร่วมพันธกิจต่างๆเหล่านี้นะครับ มีโอกาสมากมายนะครับ อาหาร การ ไปเยี่ยมคนในบ้าน การไปเยี่ยมคนที่โรงพยาบาล หรือแม้แต่การไปเยี่ยมคนที่ถูกคุมขังอยู่นะครับ แล้วเราจะได้มีหัวใจด้วยว่าเนี่ยแท้จริงแล้วเราไม่ได้แตกต่างกันเลย โดยพระคุณพระเจ้าที่เรามีวันนี้เราไม่ได้ดีกว่าเขาเลย คุณค่าความเป็นมนุษย์เรามีเท่ากันเลย ขอให้เราได้นับพระพรนะครับ ทุกครั้งที่ผมมีโอกาสทำพันธกิจเหล่านี้ ผมก็คิดถึงนะครับว่าพระพรที่พระเจ้าให้เรา มีมากมายเหลือเกิน อย่าให้เราได้ลืมไปนะครับ และให้คิดถึงว่าสิ่งที่เรามี สามารถที่จะช่วยคนอื่นให้ได้รอดจาก เหมือนความทุกข์ยากลำบากหรือความหิวโหยของเขาได้ พระเจ้าให้สิ่งต่างๆที่เรามีไว้เพื่อเป็นพระพรนะครับ คำถามที่ที่สี่นะครับคือข้อสุดท้าย ถามว่าวันนี้ จากพระคัมภีร์ตอนนี้ที่เราได้อ่านไปด้วยกันใช้เวลาด้วยกัน พี่น้องเราอาจจะ ย้อนกลับไปนะครับค่อยๆอ่านค่อยๆคิดนะครับ คำถามคือมีอะไรบ้างที่ เป็นประโยชน์กับชีวิตของเรานำมาใช้ได้กับชีวิตของเรา หรือมีใครบ้างไหมนะครับที่ ควรจะได้ยินสิ่งเหล่านี้ มีใครบ้างไหมที่เราต้องหนุนใจเขา ให้ไม่ต้องเน้นแต่ด้านจิตวิญญาณ แต่มันต้องเป็นรูปธรรมออกมาให้คนอื่นเห็นด้วยว่าความเชื่อของเราในพระเยซูเปลี่ยนแปลงเราจากภายในสู่ภายนอกจริงๆสุดท้ายนี้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่ พระเยซู จะเสด็จกลับมาแน่นอน แล้วในวันนั้นพระเจ้าจะเป็นความยินดีสำหรับคนจำนวนมาก และจะเป็นเรื่องน่าเศร้าและโศกนาฏกรรมสำหรับคนจำนวนมากเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าช่วย ที่เราจะทำหน้าที่ในการป่าวประกาศ ในการนำลูกของพระองค์กลับมาสู่ครอบครัวกลับมาสู่ความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง พระบิดาเจ้าพระเยซูเคยตรัสไว้ว่า จะมีคนที่ยากจนจะมีคนที่อยู่ในความยากลำบาก อยู่กับเราเสมอไปจนพระองค์กลับมา ขอพระเจ้าช่วยพระเจ้าไม่ว่าเรามีมากหรือมีน้อยในวันนี้ขอหัวใจที่เหมือนพระเยซูอยู่กับเรา ให้พันธกิจทุกอย่างที่เราทำนั้นเราทำเหมือนทำถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา อาหารที่เราทำน้ำที่เราบริการ เครื่องนุ่งห่มบ้านเรือน หรือแม้แต่คนที่อยู่ในเรือนจำ สิ่งเหล่านี้คนเหล่านี้ เป็นคนที่พระเจ้าทรงรักและทรงมีหัวใจและทรงมีแผนการที่ดีสำหรับเขา ขอพระเจ้าให้แผนการของพระองค์สำเร็จในเราขอพระเจ้าช่วยเราพระเจ้าในการ มีหัวใจของพระองค์มากขึ้นมากขึ้นทีละน้อยทุกวัน เราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมติดตามนะครับขอพระเจ้าเป็นกำลังในวันนี้และอย่าลืมนะครับเราทำสิ่งเล็กน้อยนี้ให้กับคนที่ต่ำต้อยที่สุด หรือคนที่ยิ่งใหญ่ เราอาจจะทำถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าครับสวัสดีครับ